โห แล้วกูเหนื่อยใจเลยไง อ้าว อย่างนี้ก็โดน อย่างนี้ก็โดน อยู่นี่ อยู่นี่แหละมึงอยู่นี่แหละมึงอยู่นี่แหละมึงจะไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหน แล้วกูตามไอฮอนตาม กูตาม ตบต่อยังไงรอดเหรอ กิ้งเลยว่ะ หนีเลยว่ะ หนีไปดี หนีไปดี แล้วยังไง โอ้โห ตัวแตก มา กินตัวตูไง กินตัวตูไง เฮ้ย รอดเหรอ
Make me feel so.
ฮัลโหล สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HALLCOOLGAMER กันอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนนี้แล้วกลับกันมาในเกม ROV นะครับทุกคนอ่ะ เก่านี้ผมเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่าแพนด้านั่นเอง อ่ะก็ก่อนจะ re-rank นะครับทุกคน เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคน ไปเล่นลง rank กันนี่ครับผมทุกคน
คำพูดไม่อาจรักษาความสงบสุข
ก่อนจะ re-rank ก็ขอแพนด้าหน่อยละกัน อยากรู้ไงเอ้ยแล้วแพนด้าเจอทาจิว่ะทุกคน เฮ้ยเกมนี้ตึงนะผมว่านะแพนด้าเจอทาจิผมมีสิทธิ์สู้ไม่ไหวนะ ผมบอกเลย มีส่วนมีสิทธิ์นะเอ้ยทำทรงอะ ทำเชิงดูชงดูทรง ดูทรง ทรงอย่างแบดนั่นนี่เฮ้ยเขาเล่นเป็นอยู่นะ เขาเล่นเป็นอยู่เฮ้ย โอ้โหตุ๊ก เก็บแตกไอ้หนูเก็บแตกเหรอ อย่าเก็บแตกดีอย่าเก็บแตกดีเอามาดิ ก็มาดิขอโทษได้ป่ะขอโทษได้ป่ะมาดีเฮ้ยเขาเก็บแตกจริงเขาเก็บเอา หัวใส่หัวใส่ เขาไม่เอาดีเขาไม่เอาเอคิวมานะ โอเคแตกเขาหมดแล้วนะ แตกเขาหมดแล้วนะแตกเขาหมดแล้วนะแตกเขาหมดแล้วนะแตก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 เฮ้ยไม่ให้ป่าหรอกฝั่งนู้นน่ะ นี่เจอท้าจีเราต้องไม่ให้เขาเล่นครบ4แต่งนะ ไม่เขาเป็นอมตะ อ่ะฝั่งผมมีอะไรบ้างผมขอแนะนำก่อนมีบัตเตอร์ไฟป่านะครับผมฝั่งนู้นเป็นวูของนั่นเอง ฝั่งผมแล้วก็มี carry เป็น สลิมฝั่งนู้นเป็นไวโอ ผมว่ามีสิทธิ์แพ้นะเพราะว่าฝั่งนู้นเป็นไวโอยิงทีตัวน่าจะแตก
ของเราถูกโจมตี
หายไปเลยก็เป็นไปได้นะโอ้ยเพื่อนเข้าอ่ะไม่ได้ดู ลืม รอเลี้ยวรอเลี้ยวสวยดิอันนี้เราเพิ่งมานะครับอันนี้เราเป็นโลมนะครับผมฝั่งนู้นจะเป็น อาดูอินโลม รอเลี้ยวก็จะเป็น เมดฝั่งนู้นจะเป็นวีล่านะ โอเคได้อยู่ ขอให้รอเลี้ยวร่อนก็พอ เฮ้ยรอเลี้ยว skin แจ๋วซ่า เฮ้ยเอาวะเฮ้ย ชิบหายละ ไลฮอนเอาดิเฮ้ยตบไม่โดนโอ้มันฟิกโยกแล้วมันฟิกโยกไอฮอน
เป็นผู้สละ
ได
มานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้าน
้ ได้ เล่นงี้เหรอเล่นงี้เหรอ จัดให้ แล้วคือเราเรียกจะเข้าก็ไม่บอกกันด้วยไงพี่จะเข้าก็เข้าเลย
ปกป้องเอธานอร์เยี่ยงชีพ
ได้ครับ ได้เขาเล่นเชิงเขาเล่น
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เขาได้คิวผมไหม เฮ้ยระดับไอฮอนต้องเอาหน่อย ว่าโดดจังหวะตอนอันตีพอดีมันล้างพอดีมันงั้นตายโดดช้าไปหน่อย
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
ได้ทาจิเดี๋ยวเจอกัน ผมเล่นทรงดีกว่า เดี๋ยวโยกเลยแล้วนะ ผมปล่อยให้เขาเดี๋ยวโยกไปกลางแล้ว
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อะไร แล้วกูโดดไงแล้วกูโดดก่อนเลย
สัก
แล้วกูเปิดก่อนเลยละกันเรื่องมึงเถอะ อะไรทำไรไอ้หนูทำไรกูหนีไง มึงหนีไงเข้ามาดิ
วิชาการต่อสู้
โยกดิครับ
ของเราถูกโจมตี
ดูมากเอาดิก็แล้วแต่ เขาเห็นผมไปกลางนะ ลิงมาไม่ถึงด้วย ชิบหายแล้วโอ้มาเติมไวเกินได้ดิบัตโอ้บัตโดนตันเหรอวะ เออเอามาดิเพื่อน
ถอยเจ๋งแจ๋ว
ไลฮอนตายไป2แล้วไง เดี๋ยวว่าเราต่อให้ทาจิไปว่ะทุกคน
ปกป้องเอธานอร์เยี่ยงชีพ
ไม่ได้ละไม่ได้ละต้องเอาจริงแล้วไอฮอน เอาหน่อยละกันเปิดโปร hack map เลย จ่ายไป มา ตอนนี้บัตเตอร์ไฟเราจะโดนหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย4 tier นี่ว่าทุกคน
ถอย
ผมลืมดู4 tier นะ
กองทัพ
ถ้าได้4 นาทีเอ้ยแต่
ต้องเดินด้วยท้อง
ใครทำกับโอเคเราได้ buff มังกรไปอยู่นะ นี่เราตอดออกก็ได้อะ โอเค ทาจิไม่มี ไอคิวรอดอยู่ผมรอดผมว่าคิดว่าผมรอดอยู่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แล้วฟลิมเราหายไปแล้วนะตอนนี้
ความสงบสุขไว้ได้
ฟลิมผมไม่รู้ใครเรียกเข้าบ้านหรือเปล่าหรือยังไง เนียนนิ่งไปแล้วนะ เนี่ย การเล่นเกมก็จะมีประมาณนี้นะทุกคน เขาไม่เปิดผมก็ไม่เปิด ป้อมบนออกไปแล้วอีหนู
ที่ดี
แล้วเราเรียกกูออกก่อนด้วยไงประเด็น ฟลิม โอ้ยหา สลิม ไม่มาสักที โอ้เนี่ยทุกคนทีมเรา รู้ลิงอยู่ ลิงอยู่แถวนั้นแหละ ดูทรงมาแล้ววะเขามาแล้ววะ อย่าปาดเยอะอย่าปาดเยอะโอเคลิงไปนู่นแล้ว สักทีได้ไหม
พลังแพนด้า
เฮ้ยแล้วทำไมเขาเดินมาล่างอ่ะเฮ้ยบนนะ
เห็นหุ่นแบบนี้
แล้วบนล่ะเฮ้ย
An ally has been defeated.
ขอตบก่อน
An ally has been defeated.
เฮ้ยสลิม อะไรของมึงเนี่ยเฮ้ย มันจะอยู่ล่างก็อยู่ไปโอ้โหแล้วบนมึงก็ปล่อยอย่างนั้นนะ โอ้โห เละ บอกได้คำเดียว
การเอาชีวิตนั้นง่าย
สลิมโอ้โห แล้วกูเหนื่อยใจเลยไง อ้าว อย่างนี้ก็โดนอย่างนี้ก็โดนอยู่นี่อยู่นี่แหละมึงอยู่นี่แหละมึงอยู่นี่แหละมึงไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนแล้วกูตามไล่ฮอนตามกูตามตบต่อยังไงรอดเหรอกิ้งเลยว่ะหนีเลยว่ะ หนีไปดีหนีไปดีแล้วยังไง มาดีว่ะ โอเคครับผมจังหวะนี้สลิมเราโดน AFK ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เราจะกลายเล่นเกมเป็น4-5นะทุกคน 4-5 แล้วกูโดดออกไงแล้วกูโดดออกไง อาดูอินว่ะ4-5ทุกคนคิดว่าไหวไหมอันนี้จะเป็นบอทแล้วนะเพื่อนน่าจะกดตามนะ
พูดมิอาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
แล้วบวกกันเดียวเฮ้ย ก็เกิน มาช่วยกันได้ปะต้องช่วยแล้วแหละ ลิงมาวะเนี่ย โคตรเสียวลิงเลย ถอยก่อนละกัน ว่าแล้วเพื่อนมาเติม อ๋อโหอลินน้อยเราไม่รอดแล้วนะ เนี่ยโดดใส่อาดูอินเหมือนนะแต่ว่า วีล่ามันอยู่นะทุกคน
Ally has been defeated.
โอเคเหมือนสลิมจะไม่ไปล่างนะผมต้องไปล่างแทนแล้วนะ ไม่รู้เขาเล่นอะไรนะออกเข้าเข้าออก ห่วงจังเลยล่างเนี่ยเฮ้ย แล้วท่าจีไปไหนวะทุกคนเอ้ย มาดักว่ะ โอ้โหดักซะด้วยดักซะด้วย
แบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
ไม่เข้าหรอก
ของเราถูกโจมตี
อย่างน้อยมันก็เข้าไม่ได้ แต่เลื่อนเลยปิกกระปอยไงประเด็นไง กันได้แค่นี้น่าจะดักอยู่ปะเนี่ยโอเคไม่ดักลิง
วันที่ดี คือวันที่สงบ
เฮ้ยเอาดักดีดักดีดักดี ได้ไปเนี่ย มึงเอาไปเลย แล้วก็โดดเลยแล้วกัน ชิบหายอุ้ย
Defeated.
damage ยังขาดอยู่อะ
Your tower has been destroyed.
damage ยังขาด อยู่
Your team has destroyed a tower.
นี่ขึ้นขีเนี่ย เผื่อแบบตัวจะ แตก
Your team has destroyed a tower.
โจมตีป้อมศัตรูเลย ถอย
มา
อิกดราซิลให้พลังแก่เรา
รอเลี้ยวเฮ้ยรอเลี้ยวเราตึงมืออยู่นะทุกคนรอเลี้ยวผมอะ บน ลิงเอามังกร ทาจีน่าจะอยู่ไวโออยู่2 3 2 1โอ้โหตัวแตก อุ้ยตัวแตก แล้วฟลิมกูวะ เดินนิ่งเลยเชี่ย
อิกดราซิลให้พลังแก่เรา
มา ตอนนี้เพื่อนเราเอา Dark Slayer ให้อยู่นะ โดนลิงลัดไปโอลาปะนะเฮ้ยเฮ้ย โดนแล้วนะ ว่าแล้วไง
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ว่าแล้วไง
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
กินตัวตูไง
Enemy ultimate.
กินตัวตูไง เฮ้ย รอดเหรอ
You have defeated an enemy. Enemy bloodbath.
ชิบหายเก็บแตกไปละ
คำพูดมิอาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
เอ้ย อย่างเซ็งว่าโดนล้าจริง
ป้อมเลน Dark ของ เราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ไอ้แสดงว่ามันเล่นเป็นอยู่นะ
An ally has been defeated.
โอ้โห4-5
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
ปล่อยแม่งมาเถอะปล่อยมา
Your tower has been destroyed.
นอกไวโอก่อนนะ แล้วกูตายโอ้โหอันตีแม่งตัน บัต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 ถอยได้ได้ได้มึงได้สองโดน มาใหม่ดิ
จดจำเทลอานัสไว้ให้ดี
วันเละปะเนี่ย
ป้อมในของเรา
โอ้โห แล้วแม่ง
ให้ข้าเป็นผู้สละ
วีล่า เชี่ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
คอมโบทีเดียวหายเฮ้ย
Has been destroyed.
โจมตี
Enemy dominating.
มาอย่าจบบ้านนี้อย่าจบบ้านนี้อย่าฝืน บอกว่าอย่าฝืน โอ้กูตายอีกแล้ว เชี่ยมิล่า
An ally has been
และเรียบร้อยแน่นอนทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงแต่อย่างใดจบบ้านอยู่แล้วนะครับ
กำลังถูกโจมตี
อะไรหวี เกมนี้ไม่มีอะไรเลยทุกคน โอ้โห ตาแรกก็เอากูเลย สลิมมันออกด้วยทุกคน โอเคไม่เป็นไรครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง HALLCOOLGAMER กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you.